One two three สวัสดีครับ FC คำสาปฟาโรห์ทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับ คำสาปฟาโรห์เนื้อหาใหม่นะครับผมในฉบับที่ 63 เวอร์ชั่นปรับปรุงใหม่นะครับผม สำหรับความเดิมตอนที่แล้วนะครับผม เมมฟิสนะครับผมที่หายสาบสูญไป บริเวณ สายน้ำ แห่งความมืดนะครับหรือน้ำตกแห่งปีศาจ ก็ ข่าวคราวของเมมฟิสก็ ปรากฏแล้วนะครับผม ก็คือตกไปยังบริเวณด้านล่างของน้ำตกนั่นเองนะครับผม ส่วนในกองยูนัทนะครับก็ออกค้นหา เมมฟิสนะครับผม เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปเดี๋ยวเราก็มาพบกับ เนื้อหาในตอนต่อไปของคำสาปฟาโรห์เนื้อหาใหม่ในฉบับที่ 63 กันได้เลยครับก่อนอื่น สำหรับคลิปนี้ ผมขอแจ้งก่อนนะว่า ผมไปถ่ายเอกสารน่ะแล้วมันก็จะแบบว่า มันจะล้ำ คือเขาถ่ายมาแบบ อีกหน้าหนึ่งมันจะล้ำขอบเข้ามาด้วยเป็นอย่างนี้ทุกหน้าเลย นะครับผมดังนั้น ก็แจ้งให้ FC ทราบก่อนนะครับ เวลา รับชมจะได้ไม่งงนะครับผม ว่าคลิปนี้ถ่ายเอกสารออกมาแล้ว ด้านข้างมันจะมี ส่วนหนึ่งของอีกหน้าหนึ่งล้ำเข้ามาแบบนี้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปพบกับเนื้อหาในตอนต่อไปกันเลยครับผม อย่าโวยวาย การส่งเสียงดังคือการกระตุ้นมัน เจ้างูน่าจะกินอะไรเข้าไปอยู่ คงไม่จู่โจมฉับพลัน แต่ก็ประมาทไม่ได้ ผู้ที่รอดชีวิต ให้ขึ้นจากน้ำมารวมตัวกัน ช้าๆ และเงียบที่สุด คนบาดเจ็บเยอะหรือไม่ มีเพียงฟกช้ำกับแผลถลอกพะยะค่ะฝ่าบาท พอเคลื่อนย้ายได้ไหม ในช่วงที่เจ้างูยักษ์ยังไม่ขยับ เราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ทูลฝ่าบาททหารสี่นายหายตัวไปพะยะค่ะ น่าจะถูกน้ำพัดไกลออกไปอีก ว่าไงนะ ตั้งสี่คนเชียวหรือ โธ่เว้ย ต้องมาเสียลูกน้องคนสำคัญ ไปถึงสี่คนเชียวหรือนี่ เราหลงกลจนต้องตกลงมาอยู่ใต้ดิน เสียลูกน้องคนสำคัญไป4 คน น้อย เจ้าคนนำทางนั่น ต้องปลอมตัวมาแน่ คนวางแผนจะต้องเป็นยุวกษัตริย์ แห่งอบิสซิเนียที่ชื่อ มาชาริคีแน่ ที่นี่คงจะเป็นอาณาจักรของมัน น้อยจำเอาไว้เลย เจ้าชายมาชาริคีที่บังอาจปลอมเป็นคนรับใช้ หลอกพาแครอไปจนถึงภูเขา มูซา ไม่ว่าอย่างไรข้าจะต้องหาทางออกไปให้ได้ ที่นี่คือน้ำตกแห่งความมืด ที่ไม่มีใครรอดชีวิตกลับไปงั้นหรือ ข้าจะทำทุกวิถีทาง หาทางเอาชีวิตรอด พาทุกคนหนีไป จากที่นี่ให้เจ้าดู นะครับแล้วเมมฟิสก็สั่งทหารนะครับผม ทหารทุกนายจงเตรียมพร้อม ออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ระหว่างที่เจ้างูยักษ์ยังไม่ขยับ ขอให้ทุกนายเคลื่อนไหวช้าๆ อย่าทำอะไรที่เป็นการกระตุ้นมัน
มันจ้องมาทางนี้เขม็งเลยอ่ะ ไม่รู้มันเขมือบอะไรเข้าไปอ่ะน่าสยดสยองอ่ะ ข้าไม่เคยเห็นงูตัวใหญ่เท่านี้มาก่อนเลย
บรรดาทหารนะครับก็ รู้สึกหวาดกลัวนะครับ งูยักษ์ครับผม
โอ้ยงูมันเริ่มขยับแล้วนะ เฮ้ยอย่าประมาทเชียวนะ มันเริ่มกระดึบกระดึบมาทางนี้แล้ว
อย่ามัวแต่พะวงอยู่กับงูยักษ์ เราต้องหาทางหนีออกจากถ้ำนี้ให้เร็วที่สุด รีบหาเส้นทางหนีเร็วเข้า ในเมื่อมันบอกว่าผู้ใดที่ตกลงมาที่นี่ ยากที่จะรอดกลับไป เราก็จะไม่ยอมให้คนที่วางแผนนี้ มันได้สมดังหวัง
เฮ้ยโครงกระดูกอะ โครงกระดูกของคนที่เคยตกลงมา
บรรดาทหารนะครับ ก็ยังหวาดกลัวอยู่นะครับ เจอโครงกระดูก ระดมพลออกสำรวจ ในขณะที่บรรดาทหารต่างก็ยัง ตื่นตระหนกนะครับผม
ตรงนี้ก็มีหัวกะโหลกโครงกระดูกเต็มไปหมดเลย
ทูลฝ่าบาทเราไม่ควรอยู่ที่นี่นานเกินไปเพดานของถ้ำ คงจะไม่ถล่มลงมานะพะยะค่ะ ท่านมินุเอล
ฝ่าบาท ไม่มีทางออกเลยพะยะค่ะ ฝ่าบาทพวกเราหาจนทั่วแล้วไม่พบทางออกเลยพะยะค่ะฝ่าบาท เราหาไปจนสุดทางก็ยังไม่พบทางออกพะยะค่ะฝ่าบาท
น้ำไหลมาตามร่องหิน แต่กลับไม่มีทางออก ไม่มีทางออกเหรอ ทูลองค์เมมฟิสพะยะค่ะ เราถูกหลอกจนตกลงมาตามน้ำตก ที่ไม่รู้ว่าไหลไปถึงไหน และตรงจุดนี้ คือที่ไหนกันแน่ ไม่มีหนทางจะแจ้งเหตุคับขันของเรา ให้คนข้างบนได้รู้เลยหรือเนี่ย โธ่เว้ย ทหารบนเรือรบของเรา ที่คอยท่าอยู่ในทะเลแดงต้องรู้แล้วว่าพวกเราหายตัวไป น่าจะกำลังออกตามหากันอยู่พะยะค่ะ
น่าจะกำลังออกตามหากันอยู่พะยะค่ะองค์ฟาโรห์ ฝ่าบาทข่าวของพวกเราน่าจะไปถึงยังพระราชวังแล้วพะยะค่ะ
โธ่เว้ย เมมฟิสนะครับ ก็กลุ้มนะครับกัดกลุ้มใจ หาทางออกจากถ้ำนะครับผม น้อย เจ้ามาชาริคี ราชกุมารแห่งอบิสซิเนีย คิดสังหารข้าเพื่อเข้าใกล้แครอ ราชินีของข้าละสิ ข้าจะต้องปลิดชีพเจ้าให้ได้เจ้ามาชาริคี แครอ โอ้แครอเจ้าจะเป็นห่วงเราสักแค่ไหนกันนะ แครอโอราชินีของข้า ข้าจะต้องกลับไปหาเจ้าให้จงได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ต้องหาทางออกจากถ้ำนี้ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ต่อจากนี้ท่ามกลางความมืดมิด เราจะมีหนทางหนีรอดออกไปได้หรือเปล่า ข้าจะต้องพลีกายถวายชีวิตปกป้ององค์ฟาโรห์ให้ได้ แม่ทัพมินูเอลนะครับผม เอ๊ะ ท่านมินูเอล มีควัน ฮะ นั่นสิพะยะค่ะฝ่าบาท แม้ว่าเราจะจุดกองไฟเอาไว้แต่ในถ้ำนี้ ก็ไม่ได้คละคลุ้งไปด้วยควัน ควันลอยไปทางไหน ทูลฝ่าบาททางด้านนั้นพะยะค่ะ โอ้ควันลอยออกไปทางด้านนั้น
อะควันลอยไปบนนั้น
นะครับ เมมฟิสนะครับก็สังเกตได้ถึง ทิศทางของควัน ที่ลอยออกไปจากถ้ำนะครับผม ไปสำรวจสิ
ระวังด้วยพวกเราหินเนี่ยเปียกน้ำลื่นไปหมด มันลื่นนะเหยียบบาให้มั่นคงนะปีนขึ้นไป
บรรดาทหารนะครับ ก็ สำรวจตามทิศทางที่ ควันไฟลอยขึ้นไปนะครับผม เป็นเช่นไรบ้าง มีทางให้ควันลอดออกไปหรือไม่
ทูลฝ่าบาทมีโพรงพะยะค่ะขนาดให้คนลอดออกไปได้ ควันจึงลอยออกไปทางด้านนั้นพะยะค่ะ ฝั่งที่ควันลอดออกไปก็เหมือนจะเป็นถ้ำเช่นกัน เป็นทางลาดพะยะค่ะและมีน้ำไหลผ่านด้วยพะยะค่ะฝ่าบาท
ว่าไงนะ มีทางลาดด้วยหรือ ในที่สุด ก็พบ แสงสว่างเล็กๆที่ปลายอุโมงค์นะครับผม โอ้เช่นนั้นเราปีนลงไปดูถ้ำอีกฝั่งสำรวจดู อาจจะมีทางออกไปภายนอกก็ได้ ฝ่าบาท เราลุยกันเลยพะยะค่ะ เอาละทหาร พวกเจ้าจงนำเชือกที่ผูกดาบ มามัดร้อยต่อกันเพื่อปีนขึ้นหน้าผานี้
เอาเชือกมาร้อยต่อกัน
หนีกันเลยหนีกันเร็ว
ฝ่าบาททรงปีนขึ้นไปก่อนพะยะค่ะ องค์ฟาโรห์ก้อนหินลื่นนักขอทรงโปรดระวังด้วย
ยังไงก็ต้องหนีออกไปจากถ้ำนี้ให้ได้
เอาพวกเราตามฟาโรห์ไปนะครับ
เมมฟิสนะครับ ก็ปีนขึ้นไปยังด้านบนของถ้ำนะครับผม
องค์ฟาโรห์มุดออกจากโพรงนี้ไปฝั่งนั้น ขนาดน่าจะพอให้คนรอดได้ ทุกคนตามไป
นะครับ ก็มาเจอโพรงนะครับผม มีน้ำไหลด้วย ทุกคน ลอดออกมาจากโพรงได้หรือไม่ ในที่สุดก็ลอดผ่านกันมาทุกคนแล้ว องค์ฟาโรห์ ที่นี่พอฝนตกหนักน้ำจะไหลเข้ามาตามรอยแยกของหิน ที่ผ่านมาคงไม่มีใครผ่านมาทางนี้ สุดท้ายแล้วเราจะหนีออกไปได้หรือไม่
นะครับ เมมฟิสและบรรดาทหารนะครับ ก็ค่อยๆหาทางออกมานะครับผม
เราต้องเสี่ยงกันหน่อยละท่านมินูเอลไปกันเถอะ
พะยะค่ะฝ่าบาทแต่อย่าทรงประมาทเด็ดขาด
ทุกคนอย่าประมาทเด็ดขาด
ทุกคน อยู่กันครบนะ ติดตามองค์ฟาโรห์ไป ขอรับแม่ทัพมินูเอล
คนที่ถือคบไฟ ให้ประกบด้านหัวและด้านท้าย
แค่อยู่ห่างจากเจ้างูยักษ์นั่นได้ก็โล่งอกแล้ว เส้นทางเลี้ยวแคบ เส้นทางเดี๋ยวแคบเดี๋ยวกว้างเอาแน่เอานอนไม่ได้เลย แต่ยังไงก็ต้องหนีให้ได้อะ มีน้ำไหลผ่านด้วยระวังกันด้วย ถ้ามีตัวอะไรซ่อนอยู่ก็ไม่รู้นะเนี่ยอย่าประมาทเด็ดขาดพวกเรา
นี่พวกเราก็ปีนกันมาได้สักพักแล้วนะ ดูเหมือนถ้ำจะแคบลง อย่าบอกนะว่า เราจะเจอทางตัน
ว้ายอีกแล้วทางเปียกลื่นโอ้ระวังหน่อยสิโอ้ยถ้ามาคนเดียวเราไม่รอดแน่ อะไรกันเนี่ยเป็นเมือกลื่นๆว้ายตัวอะไรไม่รู้กรูกันเข้ามา ลุกยืนเร็วลุกยืนเร็วเข้าขยะแขยงชะมัดเลย ในความมืด ก็เจอกับ สัตว์บางชนิดอีกแล้วนะครับผม
เกิดอะไรขึ้นที่ผ่านมาไม่เคยมีใครเดินผ่านรอยแยกของหินนี้เราไม่รู้หรอกว่าจะมีอะไรซ่อนตัวอยู่บ้าง ทุกคนอย่าประมาทเด็ดขาด
ทันใดนั้นเองนะครับก็มีบางสิ่งจู่โจมเข้ามา
อ๋อ อะไรกันนี่คบไฟกระเด็นหลุดไป
อะไรกันมืดจนมองไม่เห็น แต่ตรงนั้นน่ะมันต้องมีอะไรอยู่แน่เลย มีอะไรขยุกขยิกขยุกขยุกขยิกอยู่ไฟดับไปแล้วมืดสนิทเลย รีบจุดคบไฟเร็วเข้าจุดคบไฟเร็ว
มีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่นับไม่ถ้วนในความมืดนั้น มันคืออะไรกันแน่ อะไรกัน
สิ่งที่รอเมมฟิสอยู่คืออะไรนะครับผม
พวกเจ้าถอยไป ถอยไป ถอยไป
นางเมมฟิสก็หยิบดาบขึ้นมาฟาดฟันใส่ สัตว์บางชนิดนะครับผมยาก
มองอะไรไม่เห็นเลย มันคืออะไรกัน นกหรือไงเนี่ย
รีบจุดไฟแล้วเข้า จุดคบเพลิงขึ้นมาด่วนๆ
ค้างคาวนั่นเองนะครับผม
ว้าโดนเขาจนได้มันกัดข้ามันคือค้างคาวดูดเลือดเนี่ย
ฮะ ค้างคาวดูดเลือด มันคือค้างคาวดูดเลือด ว่าไงนะ ค้างคาวดูดเลือดงั้นหรือ
มันบุกเข้ามาแล้ว
ทหารทุกนาย เอาผ้าคลุมขึ้นมา คลุมศีรษะแล้วหมอบตัวลง โบกคบเพลิงไปมา ใช้ไฟไล่มันไปนั่นก็คือค้างคาวดูดเลือดนั่นเองครับที่ฝูงค้างคาวดูดเลือดเข้ามาโจมตีเมมฟิสและทหารนะครับผม ใช้ผ้าคลุมคลุมไว้หมอบตัวลง
มันคือค้างคาวดูดเลือดนะพวกเราหมอบลงหมอบลงว้า กีสกีส
ร้องไม่เป็นครับ <laughs> เสียงค้างคาวกรีดกรีด ฝูงค้างคาวนะครับก็โจมตีพวกเมมฟิสและทหารนะครับผม
โอ้ยไฟจากคบเพลิง ไล่ค้างคาวดูดเลือดไปหมดแล้วโอ้ เกือบไปแล้วไหมล่ะโอ้ค้างคาวมากันพรึบเลยเนี่ย ถ้าเกิดเจอมันลุมแล้วก็ไม่รอดแน่เลยค้างคาวดูดเลือดตัวเบ้อเริ่มเลยโอ้ยโดนจนได้โดนมันกัด แต่ปลอดภัยได้ก็บุญแล้วถ้าเกิดโดนค้างคาวยักษ์นั่นดูดเลือดไม่หยุดแล้วก็ตายแน่เลย เล่นเอาเหงื่อแตกพลั่กเลยฮะบรรดาทหารนะครับผม ก็
อกสั่นขวัญแขวนนะครับผมจากการเจอค้างคาวโจมตีนะครับผม แต่ก็ผ่านพ้นมาได้นะครับผมมันไปแล้วช่างน่ากลัวนักค้างคาวดูดเลือดตัวยักษ์ ในถ้ำนี้ ยังมีตัวอะไรอีกไหมเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ถ้ามีค้างคาวอยู่ในนี้ ก็แปลว่า
ฝ่าบาททรงปลอดภัยดีหรือไม่ฝ่าบาททรงบาดเจ็บหรือไม่พะยะค่ะ
ทันใดนั้นเองนะครับ เมมฟิสนะครับก็ฉุกคิดขึ้นมาบางอย่างได้ ถ้ามีค้างคาวอยู่ในนี้ก็แปลว่า ท่านมินูเอล มีค้างคาวอยู่ในนี้ แสดงว่าโอ้ฝ่าบาทฝ่าบาททรงปลอดภัยดีกระหม่อมค่อยโล่งใจ การที่มีค้างคาวบินเข้าบินออกเช่นนี้แสดงว่าทางออกอยู่ไม่ไกลแล้วนะท่านมินูเอล นะครับในขณะที่คนอื่นๆนะครับ มัวตกใจกับเหตุการณ์ที่โดนค้างคาวโจมตีนะครับแต่เมมฟิสก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าการที่มีค้างคาวอยู่ก็แสดงว่า มีทางเข้าออกนั่นเองนะครับผม ฝ่าบาทตรัสว่าทางออกอยู่ไม่ไกลหรือพะยะค่ะ แต่การที่ค้างคาวบินผ่านได้ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเราจะรอดออกไปได้หรอกนะ ฝ่าบาท เรารีบเดินหน้าต่อกันเถิดพะยะค่ะ เอาเป็นว่าเราเดินไปอย่างมีความหวังก็แล้วกัน รีบขึ้นไปข้างบนให้เร็วที่สุด พวกเราเดินต่อกันเลย
นะครับความหวังปลายอุโมงค์นะครับ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ความหวังในการ ออกจากถ้ำแห่งนี้นะครับผม ทันใดนั่นเอง เจ้างูยักษ์ก็มานะครับผม องค์ฟาโรห์ข้างหลังพระค่ะ
ว่าไงนะ
มางูยักษ์นะครับมาแล้วหลังจากค้างคาวไปนะครับผมงูก็มา
แล้วก็จู่โจมใส่พวกเมมฟิส เฮ้ยฝ่าบาทระวัง
รีบเอาคบไฟมากวัดแกว่งเร็วเข้ารีบเอาคบไฟมา โอ้ยเจ้างูยักษ์นั่นไล่ทันจนได้
เกือบไปซะแล้วเรา ดีนะที่ได้ค้างคาวดูดเลือดมาตกเป็นเหยื่อแทน
อ๋อนะครับ พุ่งมาทางเมมฟิสและพวกแต่ว่าพุ่งมางับค้างคาวนะครับผม อาจจะดูไม่ค่อยชัดนะครับภาพมืดๆนี้ครับ หม่ำเขมือบค้างคาวเข้าไปนะครับผมงูยักษ์นะครับผม
ทูลฝ่าบาทเรารีบไปต่อกันเถิดพะยะค่ะ แต่ว่าเจ้างูยักษ์ เพิ่งจะเลื้อยจากไปนะ ยังอันตรายอยู่ท่านมินุเอล กระหม่อมรู้สึกสังหรณ์ใจตอนนี้มีน้ำไหลมาตามรอยแยกของหิน แสดงว่าภายนอกฝนตกอยู่ ถ้าเกิดกระแสน้ำถั่งโถมเข้ามาจะอันตรายพะยะค่ะ ถ้าเกิดกระแสน้ำไหลบ่าเข้ามา ไม่อยากนึกเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น เรารีบออกไปจากที่นี่เถิดพะยะค่ะองค์ฟาโรห์ นั่นสินะ เราจะมัวชักช้าไม่ได้ พวกเรารีบเอาคบไฟ ไปให้หัวขบวน
หินบีบทางเดินให้แคบเข้าแล้วระวัง รอบด้านด้วยประมาทไม่ได้ ฝ่าบาท เรามองเห็นแสงสว่างแล้วพะยะค่ะ
ว่าไงนะ แสงสว่างเหรอ ท่านมินุเอลนั่นทางออก
นะครับ ในที่สุดพวกเมมฟิสก็พบกับ ทางออกนะครับผม โอ้ฝ่าบาท เจอทางออกแล้ว มีแสงสว่างจากด้านนอก
โอ้ในที่สุดเราก็หนีออกจากที่นี่ได้แล้ว พวกเราวิ่งเร็วเข้าเราทำสำเร็จแล้ว เราหนีรอดแล้ว โอ้เรารอดออกจากถ้ำได้แล้ว นะครับในที่สุดเมมฟิสและพวกทหารนะครับก็ออกมาจากถ้ำได้สำเร็จนะครับผม รอดตายจนได้รอดตายแล้วเราหนีออกมาจนได้ ออกมาก็เจอกับฝนตกนะครับผม โอ้ ฝนตก ภายนอกถ้ำฝนตกนะครับผม ที่นี่คือที่ไหนที่นี่คือที่ไหนกันแน่ ฝ่าบาท เราจะสำรวจแถวนี้กระหม่อมจะรีบให้ทหารบนเรือมารับเรา รีบไปแจ้งให้เรือรบที่คอยท่าอยู่ตรงทะเลแดง รู้ว่าพวกเราปลอดภัย จะได้รีบกลับอียิปต์ให้เร็วที่สุด โอ้ แม้ว่าเราจะถูกแผนลวงจนตกลงไปยังน้ำตกแห่งความมืด แต่ก็หนีรอดมาได้อย่างปลอดภัย โอ้ข้าแต่ทวยเทพแห่งอียิปต์ ด้วยความคุ้มครองของเทวาข้าขอสรรเสริญพระนาม ข้าจะได้กลับอียิปต์แล้ว โอ้แครอเอ๋ยเจ้าไม่ต้องห่วงข้าจะกลับไปหาเจ้าอย่างปลอดภัย เมมฟิสท่านอยู่ที่ไหนนะ
ไม่นึกไม่ฝันว่าจะหนีรอดจากถ้ำนั้นได้หนีรอดจากเจ้างูยักษ์นั่นอีก ทันใดนั้นเองครับผม ก็มีชายปริศนานะครับผม เฮ้ นั่นมันทหารอียิปต์นี่ทำไมถึงมาอยู่กลางหน้าผาได้อะ อีกอย่างมีหนุ่มหน้าหวานราวกับผู้หญิงอยู่ด้วย เจ้านั่นเป็นใครกัน
ชายปริศนานะครับผม ก็เห็นพวก เมมฟิสและทหารก็รู้ว่าเป็น ทหารอียิปต์นะครับ เอาละเราจะกลับไปอียิปต์แครอกำลังคอยเราอยู่ ที่นี่อยู่แถบไหนกันฝนตกทำให้ เห็นไม่ชัด ทูลองค์ฟาโรห์ฝนตกหนักขึ้นทุกทีเรารีบวิ่งไปหา ที่หลบฝนกันเถิดพะยะค่ะ
ส่วนทางด้านชายปริศนานะครับ พอได้ยิน บทสนทนาเรียกว่าองค์ฟาโรห์นะครับผม ว่าไงนะ ฟาโรห์งั้นเหรอ ฟาโรห์ ไม่จริงนะ องค์ฟาโรห์เข้าไปหลบ บริเวณ ชะง่อนหินเถิดพะยะค่ะองค์ฟาโรห์ โอ้ เขาเป็นฟาโรห์งั้นนะ ฟาโรห์แห่งอียิปต์ นะครับ ชายปริศนานะครับผมก็ เป็นคนจาก อาณาจักรอะไรเนี่ย ไม่แน่ใจนะครับผม เราตามดูกันไปนะครับตามดูกันไป ไม่นึกเลยหนุ่มน้อยนั่นคือฟาโรห์แห่งจักรวรรดิอียิปต์อันยิ่งใหญ่ หัวหน้าบรรดาทหารต่างก็พร่ำเรียกกันว่าฟาโรห์อะไรกัน ได้ยินมาว่าฟาโรห์แห่งอียิปต์เป็นหนุ่มน้อยหน้าหวาน ปานสตรีเพศ ถ้าหากเป็นเจ้าหนุ่มนั่นจริงๆแล้วก็โอกาสดีก็มาเยือนเราแล้ว ครับ พวกนี้เป็น คนจาก อาณาจักรอะไรอาณาจักรอะไรผมจำไม่ได้ละ แต่ FC คงรู้แหละโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ